ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะ เอาละเราลองมาดูกันนิดนึง ชาวราศีเมถุนนะครับนะจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในช่วงของวันจันทร์นะครับนะไปจนถึงวันพฤหัสบดียังคงเสวยเพชฌฆาตฤกษ์อยู่นะ หลังจากวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเข้าราชาฤกษ์แล้ว หลังจากนั้นคำพูดคำจาความสง่าราศีออร่าของเราเนี่ยจะเกิดแล้วนะก็ก็ถือว่าเข้าฤกษ์ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับในช่วงของวันจันทร์วันอังคารเรายังคงอยู่ในราศีตุลที่เราเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องไอเดียจินตนาการนะครับถ้าเรามีไอเดียมีจินตนาการอะไรก็สามารถที่จะนะครับทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีจินตนาการในลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงานบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็ถือว่าให้คุณนะนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีนะแล้วหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธของเราเองนะฮะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับตอนที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยจะไปในวันที่สิบเจ็ดก็คือวันพุธนะนะครับนะก็ต้องบอกว่าตนุเข้าอริแล้วเนี่ยลักษณะอรุเข้าอริเนี่ยมันแปลว่าตัวเราเองอย่าพยายามสร้างหนี้สร้างสินอย่าพยายามทำเรื่องอะไรที่เป็นลักษณะทำให้ก่อเกิดศัตรูเอานะครับราศีเมถุนเนี่ยนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับนะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีพูดแล้วไม่เข้าหูคนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้อันนี้ต้องระมัดระวังแล้ววันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับนะจะเป็นช่วงวันที่เกิดคาดบนท้องฟ้านะครับนะช่วงนั้นนะครับก็ต้องบอกเอ่อมันจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับจะหงุดหงิดนิดๆหน่อยๆเห็นอะไรก็จะขวางขวางนะนะครับก็อยากจะให้เราระมัดระวังในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับนะถ้าเรารู้สึกว่าเห็นอะไรมันแปลกๆรู้สึกว่าจะก่อเกิดศัตรูแล้วก็เดินหนีนะครับขอโทษขอโพยไปก็จะไม่มีปัญหาก็สามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์นะครับนะดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมการติดต่อคนหมู่มากนะครับในช่วงของวันจันทร์จนถึงวัน เสาร์นะครับเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจแต่หลังจากนั้นวันอาทิตย์เราจะเข้าราชาฤกษ์แล้วนะครับก็จะเป็นฤกษ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งในช่วงวันจันทร์นะครับนะแล้วก็วันอังคารเรายังคงอยู่ในภพปุตตะแปลว่าสหชาปุตตะจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าสังคมบุตรหลานนะครับลูกหลานหรือผู้ที่มีเกี่ยวข้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับก็ร่วมกันนะครับในการคิดไอเดียจินตนาการอะไรใหม่ๆนะครับนะเพื่อพัฒนาองค์กรบริษัทอะไรของเราเนี่ยยังได้อยู่เป็นลักษณะปรึกษาหารือหรืออะไรก็ได้นะครับยังให้คุณอยู่นะครับนะสหชะปุตตะยังถือว่ายังให้คุณอยู่แต่หลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนสหชะจะเข้าอริแล้วนะครับในช่วงของวันที่ วันพุธที่สิบเจ็ดนะอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะฮะจะพิมพ์จะเม้มนะครับเพื่อนฝูงสังคมคนใกล้ชิดลักษณะยังไงนะครับนะก็ต้องมีการระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายที่เกิดจากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับอันนี้ต้องอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะไปแสดงผลในเรือนอรินะครับก็นะครับก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของเอ่ออีโก้ด้วยนะอีโก้เพราะดาวที่เป็นดาวอีโก้นะดาวอีโก้ดาวยึดมั่นถือด้านยันนึกถึงตัวตนอะไรประมาณนี้นะนะอาจจะเกิดมีปัญหาได้เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ดาวเกิดคลาดบนท้องฟ้านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับนะดาวพระอังคารเองก็ต้องบอกว่านะครับนะในช่วงของเอ่อวันจันทร์นะไปจนถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเข้าณวางปลูกเอกนะเสวยเทวีฤกษ์นะครับถือว่าเป็นฤกษ์ที่ให้คุณนะแต่หลังจากนั้นนะครับนะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็จะเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจในลักษณะต่างๆเอาละ นะครับดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับลาภะยังเข้าไปอยู่ในเรือนของเอ่อปุตตะยังหาเงินหาทองยังยังได้อยู่นะนะครับยังมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานสองงานสามแล้วในช่วงของวันจันทร์ถึงพฤหัสเข้าฤกษ์ดีตรงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแล้วก็หลังจากนะครับวันจันทร์วันอังคารเนี่ยโอเคยังมีดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธมาเกาะแกะเกาะแกะนิดหน่อยนะแต่หลังจากวันพุธเป็นต้นไปนะฮะท่านมีอิสระเต็มที่ก็ก็ต้องบอกว่านะครับนะจะเป็นช่วงที่นะครับหาเงินง่ายหาเงินคล่องจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะว่าลาภะแปลว่าสิ่งปรารถนาลาภะเป็นปุตตะก็คือสิ่งที่ปรารถนาของเราเองเนี่ยงอกเงยขึ้นมานะครับนะก็ต้องบอกว่าถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับนะแต่อีกเรือนนึงนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวอังคารเหมือนกันอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นหมายความว่าระวังแค่เรื่องเดียวนะครับก็เรื่องของความประมาทเลินเล่อเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะมีการตรวจมีการเช็คอย่าไว้วางใจแค่นั้นเองก็สามารถที่จะนะครับปลอดภัยลักษณะต่างๆและสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าดาวศัตรูของดาวพระอังคารหลุดออกไปหมดแล้วนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธท่านก็อยู่ของท่านเนี่ยก็ถ้าเรามีสติอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะนะครับผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆแต่ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยมันบางครั้งมันอาจจะเสียหายเรื่องของการเงินการทองได้เหมือนกันนะอันนี้ก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีพฤษภนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวินาศปัตตนิก็ให้ดูคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะครับถ้าออกกินไม่ดีหรือมีทิศทางที่จะทำให้เราลำบากหรือเดือดร้อนเราต้องถอยเลยนะต้องออกมาเลยนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะส่วนในเรื่องของความรักนะครับบางท่านเนี่ยนะครับก็วินาศปัตตนิมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่เกิดความเสียหายนะครับที่เกิดจากคู่ครองถ้าเรารู้ว่าคู่ครองเราหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยออกแนวไม่จริงใจเนี่ยคุณต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคนะเข้ามาในลักษณะที่เออก็ไม่ไม่มีอะไรช่วยเหลือกันนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะเพราะคำวินาศแปลว่าไม่คาดฝันบางคนก็มีเกณฑ์ที่มาจากคู่ครองมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือติดต่อกันในเรื่องของสื่อออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ที่มาจากแดนไกลอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าบางคนก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ได้แต่แล้วดาวพระศุกร์เองเล็งลัคนานะครับบางครั้งก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันขึ้นมาบ้าง <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับนะหรือหรือไม่หึงหวงแต่จะเป็นในช่วงของลักษณะงอนเอออยากให้แฟนเอาใจอยากให้แฟนดูแลนะครับนะถ้าเกิดใครเป็นแฟนชาวราศีเมถุนก็ดูแลนิดหนึ่งนะ <laughs> นะก็จะได้ไม่แบบว่าก็ก็จะโอเคอ่ะก็จะดีอ่ะนะครับนะเพราะว่าเออก็ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะอาจจะต้องง้ออะไรกันนิดหน่อยนะเพราะว่าดาวหลายๆดวงไปตกในเรือนของอรินะครับนะและแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงอแล้วรู้สึกว่าเออฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหูก็อยู่ห่างๆก่อนช่วงนี้เพราะดาวพระอาทิตย์ดาวพระพูดพูดตกอริอยู่นะครับนะก็อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยจะลื่นหูนะครับนะแต่ว่าผมมองว่าความรักส่วนหนึ่งก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับนะถ้าจะกลัวก็กลัวในดาวเจ้าเรือนวินาศเท่านั้นเองนะครับที่ที่ส่งกระแสถึงนะครับนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ นะครับดาว พระจันทร์นะครับนะดูนะดาวพระจันทร์ คือดาวพระจันทร์เองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนะ นะ ดาวพระจันทร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะของชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงที่อยู่ในราศีมีนนะครับคือวันจันทร์วันอังคารในนี้ให้คุณกับดวงชะตาดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่นะครับในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ทำงานเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์ที่เป็นหน้าที่พึงพอใจนะครับส่วนวันพุธพฤหัสก็ยังดีอยู่นะครับนะก็คือดาวเจ้าเรือนการจันทร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีเมษเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ด้วยโยกหลังนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยอันนี้ยังไปได้อยู่นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองนิดนึงนะครับหลังวันที่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินจะเข้าภพวินาศนะครับก็นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินที่เกิดจากการประมาทเลินเล่อที่เกิดจากการ คิดไม่รอบคอบในลักษณะต่างๆนะครับนะแล้วช่วงนั้นจะเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับแสดงผลในภพเรือนวินาศนะฮะในราศีพฤษภแล้วก็แสดงผลอรินะครับนะในราศีพฤศจิกก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เราก็ต้องอยู่แบบ safe safe เนาะนะครับอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็พยายามนะฮะอย่ามีปัญหาอะไรยังไงกับใครเพราะว่าถ้ามีปัญหามันมีเกณฑ์ที่จะนะครับเสียเงินเสียทองได้นะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวดูนะครับดาว พฤหัสกันนิดนึง นะครับดาวพฤหัสเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอ่าอันนี้คือดาวเจ้าเรือนคู่ครองเลยนะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะอันนี้คือสุดยอดแล้วของความสุขนะครับสุดยอดของความสุขแล้วนะฮะเกี่ยวเรื่องของความรักนะนะก็ถือว่าโอเคเลยอีกเรือนนึงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับนะดาวเจ้าเรือนการงานวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะสุภะนะครับนะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยอันนี้คือถือว่าสดใสถือว่าดีงามเลยนะก็ต้องบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งราศีที่การงานดีความรักดีนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตนิดหนึ่งดาวพระเกตเนี่ยทับลัคนานะครับในช่วงนะครับของวันจันทร์นะไปจนถึงวันพุธเนี่ยยังเข้าเพชฌฆาตฤกษ์อยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าฤกษ์ดีแล้วก็คือ ตั้งแต่วันที่สิบแปดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะเข้านะครับเทวีแห่งฤกษ์เลยนะครับนะแล้วดาวพระเกตองค์นี้ก็จะส่งผลช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของเซนส์ได้นะครับนะ ลางสังหรณ์ลักษณะต่างๆได้นะครับนะแล้วก็ในช่วงของสองวันแรกนะครับจะช่วยกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการจะโลดเล่นมากนะครับนะช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก วันจันทร์อังคารนะแต่หลังจากนั้นต้องระมัดระวังแล้ว <laughs> นะตอนที่เข้าในวันที่สิบเจ็ดนะเพราะท่านไปอยู่ในเรือนอริแล้วนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะถ้าเออมันมันจะคิดฝังๆนิดนึงนะดาวพระเกตจะคิดฝังๆนิดนึงก็นะครับให้เราเองเนี่ยใจเย็นๆนะครับแล้วก็ปล่อยวางลักษณะต่างๆถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระต่างๆนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยแคล้วคลาดในลักษณะต่างๆนะครับต้องก็ต้องบอกว่ามีสตินิดนึงอย่าพยายามหัวร้อนนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะและท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามและท่านก็สามารถนะครับที่จะเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะชื่นใจและก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ